พี่หน่อยครับ เมื่อผมได้ยินเรื่องราวนะครับ ผมก็เลยมีข้อสงสัยอย่างเช่นสบู่ในรูปกลมๆก้อนนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือสบู่ของบริษัทโจแอลที่เขาทำการโฆษณาขึ้นมานะครับผมอยากจะรู้จริงๆว่าไอ้ที่เราเห็นเนี่ยอันดับแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แรกสัมผัสเนี่ยทุกคนเห็นทุกคนจะถามว่าไอ้ข้างในที่เป็นดอกลีลาวดีเนี่ย
ค่ะ
มันคือพลาสติก หรือมันคืออะไรจริงๆมันก็คือ
ค่ะ มันก็คือเนื้อสบู่ผสมไคโตซาน
เนื้อสบู่ผสมไคโตซาน
ค่ะค่ะ
คุณสมบัติของไอ้ดอกนี้มันช่วย
ค่ะ มันช่วยทำให้เชื่อมต่อเซลล์ผิวนะคะถ้าลูกค้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย
อ๋อ
พี่การันตีอีกอย่างหนึ่งว่าผิวของทุกคนเนี่ยจะมีความละเอียดขึ้น
มีความละเอียดขึ้น
ค่ะค่ะมันจะปิดช่องว่างอย่างหน้าของคุณอู๊ดเนี่ยนะคะให้หมดไป
ครับ
นะคะ
อ๋อ ครับ
ก็คือเหมือนเรา peeling ผิวไปโดยธรรมชาติของเรา
ครับ
นะคะ
แล้วเนื้อสบู่เท่าที่จับดูมันแข็งมาก
ค่ะ
มันเป็นเพราะว่า
เพราะไคโตซานเหมือนกัน
ไคโตซานตัวนี้ฟองเยอะไหมครับ
ฟองเยอะค่ะ
เพราะ
เพราะว่าเราใช้ไคโตซาน
ไคโตซานเป็นตัวเร่งทำให้เกิดฟอง
ค่ะ เป็นตัวเร่งทำให้เกิดฟองไม่ได้สารเพิ่มฟอง
ไม่ได้ใช้ตัวสารเพิ่มฟอง อ๋อสบู่นี้จึงมีคุณสมบัติที่ต่างจาก
ค่ะ ค่ะ ที่ต่างจากสบู่ธรรมดา
สบู่ท้องตลาดทั่วไป
ใช่ใช่อันนี้เรากล้าให้ทุกคนนะคะเอาสบู่ธรรมดามาใช้ดูแล้วก็ใช้สบู่ของเรา
ครับ
นะคะว่าฟองแล้วก็คุณประโยชน์ของมันเนี่ยจะแตกต่างกัน
อ๋อ
อย่างเห็นได้ชัดเจน นะคะ
แสดงว่าสบู่ก้อนนี้ก็คือ natural กลิ่นที่หอมก็คือกลิ่น
Natural
natural
กลิ่น Natural
ดอกที่เราเห็นความงามอันนี้คืองาน handmade ใช่ไหมครับ
ค่ะ handmade ทั้งหมดค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนมันยังไงครับพี่หน่อยอธิบายผมยังข้องใจอยู่ว่าอยู่ดีไอ้ดอกที่สวยเนี้ยมันเข้าไปอยู่อันนี้ยังไง ลองคร่าวๆก็ได้ครับ
ทุกคนนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเอ๊ะดอกตัวเนี้ยเป็นสบู่ดอกพลาสติกหรือเปล่าไม่ใช่นะคะดอกที่เห็นเนี่ยเป็นดอกของสบู่ทั้งหมดเลยที่เราใช้ไคโตซานมาผสมใครๆก็ถามว่าทำไมมันสามารถบิดได้อะไรได้หมดเลยน้องใช้ไปน้องจะทราบนะคะว่ามันจะค่อยๆสลายไปพร้อมกันกับสบู่แต่ถ้าเป็นดอกพลาสติกหรืออะไรมันจะไม่ย่อยสลายแต่สบู่ตัวนี้สามารถบิดได้เพราะเราใช้ไคโตซานไคโตซานเป็นตัวเชื่อมต่อกับสบู่จะทำให้เกิดสบู่เนี่ยเขานิ่มเห็นไหมคะเขาจะบิดได้นะคะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ดอกตัวนี้เราก็มาปั๊มเป็นดอกแล้วก็ ปั๊มเป็นดอกแล้วก็มาประกอบอีกทีหนึ่งโดยใช้วัสดุที่ไม่ใช่กาว
ไม่ใช่กาว
เราจะใช้ตัวสบู่เป็นตัวเชื่อมทั้งหมด
แสดงว่า ดอกอันนี้ก็เกิดจากการนำแต่ละชิ้นส่วนมาประกอบกัน
ค่ะ มาประกอบกัน
หลังจากที่ได้ดอกจริงๆแล้วก่อนที่จะได้ดอกอันนี้ก็คือต้องไปทำวัตถุดิบมาก่อนใช่ไหมครับ
วัตถุดิบมาก่อนค่ะ
แล้วมาขึ้นรูปดอก
ค่ะมาขึ้นรูปดอกโดยที่เราใช้ปั๊มโมในแต่ละก็เป็นส่วนที่เราเคยทำดอกไม้ของดินน่ะนะคะเราก็ส่วนนั้นมาปั๊มแล้วก็มาประกอบดอก
ครับ นี่คือจุดเด่นของพี่หน่อยหรือเปล่าที่พี่หน่อยมีความรู้ความสามารถด้านการทำดินญี่ปุ่น
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
จึงทำให้สามารถผลิตรูปลักษณ์ต่างๆของดอกออกมาได้หลากหลายรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วกลิ่นของมันนี่คือกลิ่นของ natural จริงๆ
กลิ่นของ Natural
เพราะผมดมแล้วนี่มันก็คือกลิ่นสบู่
ค่ะ ค่ะกลิ่นสบู่ค่ะ
ที่ไม่มีส่วนประกอบของเคมี
ไม่มีค่ะอันนี้เรากล้ารับประกัน
ครับ จุดเด่นของไอ้ก้อนนี้มันคืออะไรครับพี่หน่อย
จุดเด่นของก้อนนี้จะช่วยทำให้ รักษาสิวฝ้ากระ
สิวฝ้ากระเพราะอะไรครับพี่หน่อย
ค่ะเพราะว่าเรามีสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นสมุนไพรจีนซึ่งคนไทยยังไม่ทราบ
ครับ
เราจะใส่ลงไปก็คือสมุนไพรของชิงเฮา
อ่าฮะครับ
นะคะชิงเฮาจะช่วยไม่ว่าผิวจะเน่าเปื่อยยังไงนะคะแล้วเราก็มาผสมกับสมุนไพรไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะหาเอามากลั่นแล้วก็เราก็จะกลายมาเป็นสบู่ที่รักษาสิวฝ้ากระอันนี้การันตีกับลูกค้าได้เลยว่าภายใน7วันคุณจะเห็นผลเลยว่าผิวของคุณ
ภายใน 7วัน
ภายใน7วันค่ะจะเห็นผลว่าผิวของคุณจะค่อยๆใสขึ้นแล้วก็ขาวขึ้น
นี่ก็คือสบู่สำหรับสิวฝ้ากระ
สิวฝ้ากระ
ใช้ได้ทุกสภาพผิว
ทุกสภาพผิว
นะครับก็เป็นโอกาสอันดีนะครับของบริษัท
ค่ะ
JL 224 ที่เขาได้นำผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ผมเห็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งซึ่งผมเห็นอยู่ก้อนดำๆ